สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามข้าวครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเพิ่มให้ครับ คลิปที่แล้วคือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ใช่ไหมครับ รอบนี้คือ 16 ถึง 30 พูดง่ายๆว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ลดให้ทั้งเดือนเลยนะครับทุกวันวันที่1ถึง30 พฤศจิกายนเป็นวัน deadline นะครับเพราะเนื่องจากว่าครบรอบ5ปีนั่นเองนะครับของช่องนี้นั่นเองเนาะก็เลย ลดให้ตามนี้นะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2566 ลืมบอกไปว่า ช่วยกันมาดูดวงส่วนตัวกันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าจะได้อยู่ต่อนะครับเพราะว่า เดือนนี้เงียบมากเดือนที่แล้วยังถึงเงียบแต่ก็ยัง ดีกว่าเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับยังไงก็ช่วยมาดูกันด้วยเนาะจะได้ อยู่ต่ออีกไปเรื่อยๆอีกนะครับเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะครับปี 2566 เป็นเดือน 12 คลิปนี้เป็นการ พยากรณ์ก็จะมีการยกย้ายราศีทั้งหมด6เดือนนะครับไม่ใช่ขอโทษ6ดวงนะครับแต่ว่าขอแบ่งเอาเป็นอย่างละครึ่งนะครับเหมือนกับ เดือนที่แล้วเพราะเนื่องจากว่า6ดวงเนี่ยผมพูดไม่ไหวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ป่วยอยู่ด้วยนะมันมีปัญหาทั้งเรื่องเสียงทั้งเรื่องแบบร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยง่าย ก็เลยเอาเป็นว่าตัดอย่างละ3ดวงเนาะถึงจะพยากรณ์มากขึ้นเป็นเท่าตัวแต่ก็ยอมพูดง่ายๆ โอเคมาดูกันเลยดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เรียงตามลำดับเขาเรียกว่าเป็นชุดแรกนะครับเดี๋ยวจะมี EP ที่2ตามมานะ EP นี้เป็น EP แรกครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างนี้เนาะ ลัคนามิถุนอยู่ตรงนี้ครับตนุราศีมิถุนมีลอลิงมหาอากาศสีขาวตรงนี้ทิศเฉียงเนี่ยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวเรียงตามดาวเลยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้ากระโดดไปกระโดดมาผมจะลืมนะครับ เป็นคนขี้ลืมเนาะ ดาวศุกร์ดวงแรกครับย้ายในเดือนธันวาคมเข้าสู่ราศีตุลวันที่1ธันวาคม66ดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันในตำแหน่งนิจคือตำแหน่งอ่อนนะครับเข้าสู่ราศี ตุลภพปุตตะนะครับได้ตำแหน่งเกษตรแปลว่าเข้มแข็งเนาะอันนี้อ่อนกำลังอันนี้เข้มแข็ง ดาวศุกร์เนี่ย มาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับกับเจ้าเรือนปุตตะเองนะครับปุตตะเป็นเกษตรแปลว่า ตัวเราจะเขาเรียกอะไรจะต้องพบเจอกับเรื่องใหม่ๆนะครับมันแปลว่าบีบบังคับเพราะมันมาจากในวินาศด้วย วินาศมีมฤตยูเข้ามาปุ๊บมันจะกวาดล้างสิ่งเก่าของคุณออกไป ดังนั้น ถ้าเปลี่ยนได้ให้รีบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก่อนดาวมฤตยูจะเปลี่ยนนะเหมือนป้าฟองพูดไว้ว่า เราต้องรีบเปลี่ยนก่อนที่เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดนะครับอะไรประมาณนี้ฟังดูมันดูร้ายแรงเนาะ คือมฤตยูเรือนวินาศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้ายนิดนึงนะครับและเขาจะอยู่ทั้งหมด7ปีด้วยนะดังนั้นเนี่ย เหลืออีก เขาเรียกว่า6ปีครึ่งนะครับเหลืออีก6ปีครึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย วินาศแปลว่าจบสิ้นวินาศแปลว่า สูญสิ้นพังทลายนะครับหรือแปลว่าแตกสลายเนาะก็อย่างเช่นความรักมันแตกสลายไป การงานประสบความล้มเหลว การ ใช้ชีวิตประจำวันเกิดความ เรียกว่า อาจจะอัตคัดอะไรประมาณนี้ก็ได้มันได้ทั้งนั้นนะครับเพราะมฤตยูเนี่ยไม่ได้บอกว่า คือมฤตยูไม่มีเจ้าเรือนครับดังนั้นเนี่ยมันจะไปพังเรือนวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าสิ้นสุดดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะต้องจบลง ในหลายๆเรื่องนะครับ7ปีมันสามารถได้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมันได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็บอกยากอยู่ว่าอะไรแต่วิธีการดูนะครับก็หมายถึงว่าดาวอะไรเอ่ยที่มาอยู่ในเรือนวินาศบ้างนะครับก็คือดาวดวงนั้นเนี่ยจะเจอนะครับเอาเรื่องราวนั้นไป ดูเช่น เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีกำลังจะตกเรือนวินาศในวันที่30เมษายนปีหน้านะครับคนมิถุนเนี่ยดีมา1ปีแต่กำลังจะเจอศึกหนักอีก1ปีนะครับหลังจากที่ลายจากดาวเสาร์ถูกไหมครับดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะเนี่ย ก็เสียไป2ปีครึ่งแล้วนะครับพอดาวเสาร์ขึ้นเรือนสภาโอเคดีประมาณ1ปี พอดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนลาภะเห็นไหมครับเป็นราศีที่ดีที่สุดอะราศีมิถุนเนี่ย บอกเลยเป็นราศีแรกๆอย่างเช่นเมษมิถุนนะครับจะโชคดีธนูเงี้ยครับแต่สิงห์เจอเสาร์ละนะครับตอนแรกก็ดีแต่ตอนนี้เจอเสาร์แล้ว กันก็เจอราหูละต่อไปมิถุนเจอบ้างคือพฤหัสลงเรือน วินาศนะครับก็ มันไม่ได้ร้ายอะไรมากมายหรอกพฤหัสบดีอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้ร้ายมากเพราะว่าดาวพฤหัสบดีแทบจะไม่ให้โทษเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไปเจอดาวมฤตยูก็ไม่ต้องกลัวเพราะพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งกันมากมายอะไรมันแค่หมายถึงคู่ครูวิเศษอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าเอาตัวรอดได้ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าคุณอย่าเพิ่งตกใจไปเขาเรียกว่า อย่าเพิ่งตื่นตูมนะครับดังนั้นเนี่ยตระหนักมากๆว่าพฤหัสบดีตกเรือนวินาศเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าช่วยดาวดวงอื่นไม่ได้เพราะมันไม่ถึงลัคนานะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยตอนนี้ยังถึงเพราะในตำแหน่งยกหลังนะครับเรียกว่ายกหลังนะ แล้วอยู่ในเรือนลาภะด้วยมันดีเวอร์รีบเก็บเกี่ยวความดีงามนี้ไว้ ประมาณไม่ถึงครึ่งปีละเกือบครึ่งปีเนี่ยนะครับรีบเก็บไว้ แล้ว30เมษายนก็คือ1พฤษภาคมปี67คือปีหน้านี่แหละก็จะเข้าเรือนวินาศแล้วนะครับ1ปีเต็มเนาะก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรือนวินาศก็คือจะมีการ เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงจบสิ้นแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวกับการเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้นะครับมันจะเริ่มต้นในเดือนนี้นี่แหละนะครับแต่มันไม่ใช่ทุกเรื่องมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเดียวก็ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องการงานก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เดี๋ยวดาวพวกรายเดือนเนี่ยจะเข้ามาในเรือนวินาศในประมาณ กลางเดือนพฤษภาคมนะครับหรือเดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภาแล้วก็กลางเดือนมิถุนายนนะครับในช่วงนี้ดาวจะมาอยู่ในตรงเรือนวินาศกับเรือนตนุเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะได้แบบจบสิ้นเราเริ่มต้นใหม่เราจะได้รู้ว่าตกลงมันจะจบเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งพูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับโอเคเอาเดือนนี้ให้รอดก่อนเพราะมันมีเกณฑ์หลายเกณฑ์ที่ต้องระวังนะครับ ต่อไปนะครับดาวพุธดวงที่2เข้าสู่ราศีพิจิกวันที่7ธันวาคม66พักดาวพุธพักเนี่ยคือดาวประจำตัวด้วยเนาะ คนราศีมิถุนราศีกันเนี่ยสองราศีเนี่ยเป็นราศีดาวพุธเหมือนกันเขาเรียกว่ามันถึงกันนะครับคำว่าถึงกันหมายถึงอะไรอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยจะถึงราศีกันด้วยเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนพุธเหมือนกันเข้าใจไหมครับเหมือนกับเรามีบ้านสองหลังแล้วเรา สลับกันอยู่อะครับ ไม่ได้หมายถึง มีกิ๊กกักนะไม่เกี่ยวนะครับมันหมายถึงว่าเรามีสมมติว่ามีบ้านเรากับรีสอร์ทแล้วเราชอบไปพักรีสอร์ทในช่วงที่แบบอากาศเย็นๆเพราะอยู่ในเมืองมันร้อนมากอะไรเงี้ยครับก็สลับไปสลับกันมาแบบนี้นะครับก็นี่แหละก็คือเวลาเข้าบ้านหนึ่งปุ๊บสมมติว่า มี ยกตัวอย่างมันก็ดูร้ายไปนิดหน่อยเดี๋ยวเอาอะไรดี สมมติ มีแขกเข้ามาในบ้านที่เป็น บ้านหลักของคุณนะครับอันนี้พักบ้านพักต่างอากาศเนาะ รีสอร์ทอะไรของเราเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพอแขกมาเยี่ยมปุ๊บเราก็ต้องอยู่บ้านนี้เพราะว่าต้องรับแขกใช่ไหมครับเราไปบ้านนี้ไม่ได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันส่งผลถึงกันทั้งที่แบบ มันคนละราศีกันแต่มันได้ผลเหมือนกันเพราะว่า เราไปมัวแต่จดจ่ออยู่กับแขกรับแขกต้องนอนที่นี่ทั้งที่ต้องมานอนตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นว่ามันได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราพัวพันอะไรสองอย่างนะครับ ก็ มันก็จะต้องวุ่นวายตรงนี้แบบนี้นะครับประมาณนี้เนาะพอเข้าใจนะ นะครับ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะ ทีนี้ เราต้องใช้ปัญญาเพิ่มด้วยนะครับหลายคนเนี่ยชอบด่าผมว่าแบบ หรือไม่ได้ด่าหรอกแต่แค่ตำหนิอะไรประมาณนี้แต่ผมรู้ว่าถ้าเผื่อนอกจอนี่รับรองด่าแน่นอนชอบด่าว่าแบบจะดีจะร้ายก็บอกมาเลยจะพูดอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะบอกว่า ช่องนี้ละเว้นไว้เนาะ คือจะอธิบายเยอะนะครับใครฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังก็ออกไปสิเนาะประมาณนี้ รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีแล้วคุณยังจะมาอยู่ทำไมฉลาดหรือเปล่า ประมาณนั้นอยากจะพูดนะครับ พวกคุณด่าผมได้งั้นผมก็พูดเหมือนกันพวกคุณพูดมาโพสต์มาผมก็พูดได้โอเคนะเท่ากันแล้วเนาะ เราอยู่ในความเท่าเทียมกันปีไหนแล้วนะครับโอเคดังนั้นเนี่ย รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ทิ้งสิ เนาะประมาณนี้ ทีนี้ ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนตนุกับเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมแต่ไปตกเรือนอะไรเอ่ย อรินะครับ แสดงว่าคนมิถุนมีปัญหาถึง3ต่อนะครับตนุไปตกเรือนอริแปลว่าตัวตนสร้างปัญหาเกิดขึ้นจากตัวเราเองอย่าไปโทษใครในช่วงนี้นะครับตัวเราอย่าเป็นคนสร้างปัญหานั้นขึ้นมาเองเพราะเป็นดาวพุธไงดาวประจำตัวนะ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าตัวเราเนี่ยสร้างปัญหานั้นเองดาวศุกร์ยังไม่มาเนอะดาวศุกร์อยู่ในราศีปุตตะอยู่เด้อ ดาวพุธมาอยู่ดวงเดียวเดี๋ยว EP หน้า นะครับคือคลิปหน้าเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยจะขึ้นอีกคลิปหน้าแล้วนะครับคือ EP ที่2แล้วนะครับวันนี้วันสุดท้าย น่าจะมาพรุ่งนี้ขึ้นราศีแรกๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ดาวศุกร์ถึงจะมากลุ่มกับดาวพุธเนาะประมาณนี้1เสียคือได้ตนุอริ2พันธุอริพันธุอริแปลว่า ถ้าเป็นด้านดีคือการกู้ยืมซื้อบ้านก็หมายถึงว่าไปเป็นหนี้กู้ซื้อบ้านนะครับนี่คือข้อดี แต่ข้อเสียพันธุอริแปลว่า ปวกขึ้นบ้านอะไรเงี้ยครับหรือมดแมลง มัน บินมาอาศัยอยู่บ้านเราเยอะอะไรเงี้ยอย่างเช่นปลวกอะเนาะ บ้านเก่าผมก็มีปลวกขึ้นนะครับเพราะว่ามีเสาไม้อยู่ต้นหนึ่งโอ้โหอยู่มาหลายปีมากอ่ะคือแบบ รุ่นยายอ่ะจนถึงรุ่นแม่มารุ่นผมเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าประมาณแบบ หนึ่งชั่วอายุคนอ่ะพูดง่ายก็ประมาณน่าจะประมาณ80ปีได้นะครับบ้านหลังนั้นนะคือแบบ อยู่ๆก็มีแมลงมีปลวกขึ้นนะครับขึ้นเสา ตอนแรกก็เป็นมดเนาะมันชอบไปหลบกันอยู่ตรงเสาตรงนั้นนะเพราะเสามันเก่าแล้วอะ แล้วมันก็เป็นมดเป็นอะไรนะปลวกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็เป็นมดมันขึ้นเสาเราก็ปกติกันก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า เราจะไปทำมันทุกที่มันก็คงเป็นไปไม่ได้และอย่างหนึ่งคือ บ้านเนี้ยบ้านปัจจุบันเนี่ยครับ มดเยอะมากคือพูดง่ายว่า ลูบมันออกไปทิ้ง มันก็มาใหม่ลูบเอาไปทิ้งก็มาใหม่คือแบบ จำพวกแมลงมันมีเยอะจริงๆนะครับมดไข่รอบหนึ่งนี่โอ้โหมหาศาลเนาะดังนั้นเนี่ย มันก็เพิ่มทวีคูณไงกว่าเราจะไปจัดการมันอย่างเงี้ยครับมีคนแนะนำอยู่หนึ่งคนบอกว่า แม่ผมถามว่าบ้านเนี่ยมีปลวกขึ้นไหมมีมดขึ้นไหมมีแล้วทำยังไงเขาว่าเอาน้ำร้อนเนี่ยราดเลยครับราดรังมดเนี่ยมันจะได้จบนะครับให้มดตายให้หมดแล้วสุดท้ายมันจะได้ไม่ต้องขึ้นบ้านคือผมพอได้ฟังก็โอ้โห คือแบบ ตกใจอะว่าแบบโหต้องเบอร์นั้นเลยเหรอต้องเอาน้ำร้อนเนี่ยไปราดเลยเหรอ คือ เอาสเปรย์ฉีด ยังพอทำใจได้มากกว่าเอาน้ำร้อนราดเลยอะ แต่ก็ถ้าเผื่อมันจำเป็นก็ไม่แน่นะอันนี้ก็ไม่ทราบอะเนาะแต่ว่าผมไม่ทำแน่ๆพูดง่ายๆ โอเคประมาณนี้ ทีนี้ ต้อง renovate นะเนาะนะครับดาวพุธเนี่ยต้อง renovate สุดท้ายคือเสียต่อตรงเนี้ยค่อนข้างต้องระวังคือดาวพุธเล็งกับมฤตยูในเรือนวินาศเนาะปัญหาเกิดขึ้นจากคำพูดการสื่อสารการเข้าสังคมเอกสารสัญญามีปัญหาพูดง่ายๆนะครับเรื่องบ้านด้วยนะเอกสารเรื่องบ้านเอกสารเรื่องตัวตนเช่นบัตรประจำตัวประชาชนอาจจะหายได้อะไรเงี้ยครับก็ซุ่มซ่ามเองอะอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะซุ่มซ่ามหมายถึงว่าเลินเล่อทำให้บัตรตัวเองหายเองอย่างเงี้ยครับแต่บางทีมันก็น่าเห็นใจตรงที่ว่าบางทีเราไปทำงานราชการ ไปอะไรสักอย่างกับทางราชการแล้วเขาขอบัตรใช่ไหมแล้วก็มัวแต่คุยนู่นคุยนี่จนลืมเอาบัตรคืนอย่างเงี้ยครับอาจจะ ค้างไว้ตรงนั้นแล้วเราไปกลับบ้านไปแล้วเสียเวลาต้องกลับมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้ามันนึกได้มันก็ยังดีนะแต่ถ้านึกไม่ได้นี่คือแย่เนาะบัตรประจำตัวประชาชนหายมันก็ต้องรีบไป แต่ก่อนต้องไปแจ้งความเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าแม่ผมก็หาบัตรไม่เจอก็เลยต้องไปทำบัตรใหม่แล้วบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความละ ประมาณนี้อันนี้อัปเดตให้ฟังนะครับโอเคประมาณนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสูญหาย ปัญหานั้นเกิดขึ้นแล้วมันสูญหายข้อดีคือจบสิ้นข้อเสียคือ สูญหายนะครับมฤตยูในเรือนวินาศอย่าระวังสูญหายเนาะเล็งมาแล้วมีดาวด้วยนะครับคือดาวพุธนั่นเอง เอกสารสูญหายเอกสาร พังเสียหายประมาณนั้นต้องระวังเนาะอ่ะต่อไปสุดท้ายคือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูวันที่17ธันวาคม66กลางเดือนละ อันนี้คือต้นเดือนอันนี้คือกลางเดือนอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูมาจากเรือนสหชะนะครับไปตกเรือนปัตตนิสหชะปัตตนิแปลว่า อาจจะมีการจดทะเบียนอาจจะต้องมีการแบบ พูดคุยอย่างเช่นบางทีแชทออนไลน์หรือบางทีอาจจะต้องมีการสื่อสารบ่อยๆครั้งกับเพศตรงข้ามนะครับแต่ระวังนิดนึงตรงที่ว่าอาทิตย์อังคารเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางวิชาโหราศาสตร์ ไทย ตกเรือนปัตตนินะครับหมายถึงระวังแตกหัก กันเกี่ยวข้องกับตัวเองและคู่ครองนะครับมันจะแตกหักกันเพราะตัวเองตกอริแล้วเห็นหรือยังมันสร้างปัจจัยเพิ่มขึ้นมานะครับตนุอริก็คือเราเนี่ยสร้างปัญหานั้นขึ้นมาเองแล้วทะเลาะกันกับคู่ครอง นะครับแล้วคู่ครองไปอยู่ที่ไหนลาภะโอเคอย่างน้อยเขายัง ไม่ถือสาเอาความเรานะครับเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าเราอาจจะงอน อะไรสักอย่างอะไรแบบเนี้ยก็ได้คืออย่างน้อยจะแตกแยกกันระวังนะครับอีกอย่างหนึ่งคือระวังเราขี่รถไปเรื่อยๆ เดินทางปกติอยู่ๆก็มีรถวิ่งเข้ามาปาดหน้าเราอะไรเงี้ยต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากปัตตานีผมเคยดูดวงหนึ่งคนคนนั้นเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั้งชีวิตนะครับพอผมมาดูปุ๊บมันก็จริงด้วยนะครับตอนแรกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเขาแค่บอกว่าแบบสุขภาพไม่ดีผมก็เอ๊ะระวังอุบัติเหตุนะในดวงชะตามีอาทิตย์อังคารเล็งกันอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าโอ้เกิดมาแบบ นับครั้งไม่ถ้วนนะครับก็ว่าเนี่ยจะมีอีกแล้วเนี่ยเพราะอาทิตย์อังคารมาเจอกันตลอดอย่างเงี้ยช่วงเนี้ย เขาว่าฮะยังจะต้องเจออีกเหรอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะคือแบบไปผ่าไปเย็บแผลอะไรเงี้ยครับไปผ่าตัดอย่างเงี้ย แล้วเขาเล่าให้ฟังว่า ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเองทำแต่อยู่ๆมีรถวิ่งกินเลนมาอย่างเงี้ยครับแล้วมาชนตัวเขามาชนรถเขาอะเนี่ยเห็นไหมคือมันตรงมากที่ผมแบบคิดไว้พูดไว้อย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบนี้บอกไว้ก่อนนะว่าหลายคนบอกว่าผมดูไม่แม่นอย่างเงี้ยตามจริงถ้าแม่นจริงๆอ่ะแม่นแบบแม่นทุกตรงอะครับแต่ถ้าไม่แม่นผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่า มันอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างเช่นบางทีคุณอาจจะ ดูแบบผิดก็ได้อย่างเช่นอาจจะแบบตั้งดวงผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องไปดูด้วยไม่ใช่ว่าโทษแต่ผมคนเดียวว่าแบบพยากรณ์ผิดและอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันเป็นภาพรวมมันไม่ใช่แบบดูดวงส่วนตัวถ้าดูดวงส่วนตัวแล้วไม่แม่นค่อยว่าแต่ถ้าเปิดดูตรงนี้แล้วไม่แม่นมันก็เป็นเรื่องปกติผมบอกเลยปกติครับไม่ว่าไปดูใครก็ปกติยกเว้นอาจจะไปฟังเข้าหูคุณแบบมีแต่เรื่องดีๆหรือเขาอาจจะประมาณว่าผมพูดเรื่องร้ายมากเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้ตัวเขาอะไม่ได้ร้ายแต่ให้เตือนไว้อะนะครับอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะแค่นี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ